อย่าให้ความไม่ดีของใครมาปิดโอกาสในการทำความดีของเรานะคะ ในหัวข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่เราจะไม่ให้สิ่งที่ผู้อื่นกระทำนะคะ มาเป็นตัวปิดกั้นไม่ให้เราทำสิ่งดีๆนะคะ มีความหมายว่าอย่างไรมีตัวอย่างอะไรบ้าง วันนี้ปรินจะยกมาสัก3หัวข้อให้เพื่อนๆเห็นภาพนะคะ อย่างข้อแรกค่ะ กรณีที่1บางทีคุณไปช่วยเหลือใครนะคะ คุณใจดีกับใคร คุณ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้ออะไรใครไป แล้วปรากฏว่าคนคนนั้นน่ะกลับทำเรื่องแย่ๆกลับมานะคะ บางคนอาจจะรู้สึกแบบเข็ดหลาบ มันอาจจะไม่ใช่คนเดียว อาจจะไม่ใช่ครั้งเดียวอะค่ะ เลยทำให้ปฏิญาณเลยว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่ช่วยใครละต่อไปนี้ฉันจะไม่ใจอ่อนกับใครละ อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งบางครั้งอ่ะมันเลยปิดโอกาสที่จะทำให้เราเป็นคนรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ซึ่งกันและกันใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยอันดับแรกอะค่ะ เราก็ต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะคนนะคะ มันเป็นเฉพาะคน คนที่เราไปช่วยเหลือบางคนลับหลังเราก็พูดถึงเราไม่ดีนะคะ หรือว่าเราช่วยเขาตอนเขามีปัญหา พอถึงเวลาเราเขากลับเมินเฉยอย่างเงี้ยนะคะ หรือแม้กระทั่งหักหลังคดโกงเอาเปรียบต่างๆ ให้รู้ว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะคนคนคนนั้นนะคะ แต่อันที่สองเนี่ยนอกจากจะมองไปที่ผู้อื่นแล้วต้องมองกลับมาที่ตัวเองด้วยนะคะ เรากลับมาทบทวนตัวเองค่ะว่าตัวเราเนี่ยมีแพทเทิร์นการคิดนะคะ กระบวนการคิดอย่างไรในการช่วยเหลือผู้อื่นเรามองอย่างไรเราตัดสินใจยังไงเหตุผลเราคืออะไร เราถึงไปช่วยเหลือเขาแบบนั้น แล้วเก็บมาเป็นบทเรียนพิจารณาตัวเอง ว่าต่อไปเนี่ยจะต้องมีการพิจารณาให้รอบคอบมากขึ้นนะ จะช่วยคนเนี่ยช่วยยังไงนะคะ ทำยังไงไม่ให้มันเกิดการเดือดร้อนกลับมาถึงตัวเองในภายหลัง แล้วก็ช่วยแบบไหนคิดแบบไหนมีความสัมพันธ์กับผู้คนแบบไหนที่ต่อให้สุดท้ายเขาจะทำร้ายเราในทางใดทางหนึ่งกลับมา เราก็จะรู้สึกว่าไม่ได้แปลกใจอะไร หรือว่าไม่ได้เจ็บปวดอะไรนะคะ มันเป็นการให้อย่างแท้จริง อันเนี้ยมันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ยังช่วยเหลือดูแลคนอื่นได้ ยังทำดีได้ โดยที่ไม่เอา นิสัยของแค่คนบางคนนะคะ มาปิดกั้นตัวเราเองนะคะ ต่อไปประเด็นที่2นะคะ ยกมาเป็นตัวอย่างก็คือกรณีเช่นเราไปเห็นข่าวในสังคมนะคะ ยกตัวอย่างเช่นวงการพระวงการการทำบุญนะคะ โอ้โห ข่าวคราวออกมาอย่างนั้นอย่างนี้ ก็อย่าไปทำให้เราปิดโอกาสตัวเองที่จะได้มีโอกาสทำบุญ อุปถากพระที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ พระดีๆก็มีมากมายนะคะ ให้มองแยกแยะค่ะว่ามันเป็นเฉพาะบุคคลเช่นเดียวกัน อย่าไปเหมารวมนะคะ อย่าไปเหมารวมเวลาที่เราจะทำอะไรดีๆเนี่ยก็ขอให้ทำดีตรงหน้านะคะ คิดแล้วว่ามันจะเกิดผลดีเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นและสังคมก็ทำไป อย่าให้ข่าวคราวหรือทัศนคติหรือกระแสนะคะในสังคมมาเป็นตัวตัดสินเรานะเพราะว่าเรื่องดีๆมันมีมากมายแต่อาจจะไม่ถูกพูดถึงในสังคมก็ได้นะคะจะทำให้เราไม่ก่อกรรมโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะคะอย่าไปเหมารวมนอกจากนั้นค่ะบางทีในกระแสสังคมเนี่ยมันก็จะมีความเชื่อนะคะที่เป็นกลุ่มก้อนเป็นชุดความคิดขึ้นมาเช่นคนเดี๋ยวนี้ไว้ใจยากนะคะจะไปช่วยเหลือใครเนี่ยต้องดูดีๆนะอันนี้ปรินขอแชร์ประสบการณ์นะคะอาจจะไม่เคยเจอกับตัวนะแต่ว่าเคยคิดอะค่ะว่าถ้าวันหนึ่งอะมีคนแบบเราขับรถไปกลางคืนอย่างเงี้ยแล้วมีคนมาขอความช่วยเหลือเราอยู่ริมทางอะเราจะจอดไหม เราจะจอดช่วยเขาไหมคะเพราะว่าเราเห็นข่าวคราวมามากมายใช่ไหมว่าพอช่วยเสร็จอ้าวนะคะเจอมิตรไม่ใช่มิตรแท้นะคะมิจฉาชีพอย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นอันตรายกับชีวิตและทรัพย์สินของเราฉะนั้นเราจะทำยังไงดีนะคะที่ให้เราเนี่ย ก็ไม่ปิดโอกาสในการที่จะช่วยเหลือคนนะเราก็มีวิธีการนะคะเราก็ช่วยในแบบที่ปลอดภัยช่วยแบบที่ทำได้เช่นอาจจะโทรศัพท์เรียกให้ตำรวจมาช่วยเรียกผู้คนมาช่วยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อป้องกันตัวเองเห็นไหมคะแต่ไม่ใช่แบบตัดสินไปหมดเลยว่ามันจะต้องไม่ดีแน่ๆอย่างเงี้ยค่ะจนไม่ทำอะไรนะคะก็หาโอกาสช่วยเหลือผู้คนหรือว่าทำบุญทำทานทำความดีในแบบที่เราก็ปลอดภัยได้เหมือนกันไม่ใช่จะไปปิดโอกาสตัวเองเสียเลยนะคะต่อไปในตัวอย่างที่3นะคะตัวอย่างที่3อันนี้ก็จะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะอย่าให้ความไม่จริงใจของใครความเจ้าชู้ของใครนะคะความไม่รู้จักพอของใครมาทำให้หัวใจแห่งรักเราถูกปิดลงโอ้โหนี่จะหวานไปไหนจะเขียนนิยายไหม <laughs> อย่าให้ความเจ้าชู้นะคะความไม่รู้จักพอความขี้เบื่อของใครก็ตามมาปิดกั้นหัวใจแห่งรักของเราเคยมีไหมคะบางคนแบบว่า เคยผิดหวังความรักมาเคยถูกหลอกเคยถูกทิ้งนะคะต่อจากนี้ไปอ่ะฉันขอไม่จริงใจกับใครอีกเลยแหมดูท่าทางน่าจะดูซีรีส์เยอะนะคะ ทำให้เรากลายเป็นยังไงคะปิดโอกาสในการที่จะ รู้จักคนดีๆใช่ไหมคะหรือปิดโอกาสในการที่เราจะทำความดีกับผู้อื่นอันนี้ปรินเคยมีประสบการณ์กับเพื่อนที่รู้จักกันนะคะ ถึงทุกวันนี้นะคะเขาก็ไม่สามารถจะมีชีวิตรักลงเอยกับใครได้เลยเพราะว่ารักแรกอ่ะมันเจ็บลึกเนาะรักแรกเจ็บลึกนะคะ คือจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ถูกทิ้งประมาณนั้นนะคะจากนั้นมาเขาปฏิญาณเลยว่าเขาจะไม่เป็นฝ่ายถูกทิ้งฉะนั้นเวลาที่เขามีความสัมพันธ์เขาจะชิงทิ้งก่อน อย่างเงี้ยนะคะ จริงเลย แล้วเป็นมาหลายสิบปีแล้วนะคะ แล้วก็คิดเลยว่าจะไม่รักใครอีกแล้ว เพราะรักแล้วเจ็บ นะคะ เราก็จะมีความสัมพันธ์แบบไปเรื่อยๆ ซึ่งปรินก็ไม่ได้บอกว่ามันถูกหรือมันผิดนะคะ มันอาจจะเป็นแพทเทิร์นชีวิตหนึ่งของผู้คนคนหนึ่งเท่านั้น แต่ว่ามันทำให้เราปิดกั้นความรักแท้ของตัวเองหรือเปล่า มันทำให้เราไปทำร้ายคนอื่นที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่หรือเปล่านะคะ หรือไปทำให้เราเนี่ยสร้างกรรมอะไรขึ้นมา ผูกพันในโอกาสต่อๆไปภพชาติหน้าหรือไม่เราก็ไม่รู้ไงคะ ฉะนั้นอย่าปล่อยให้พฤติกรรมของคนที่เขาไม่ได้จะหวังดีกับเราตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอะค่ะนะคะ แล้วก็เขาไม่ได้เป็นคนที่น่าเอามาเป็นแบบอย่างอะเอาคนพวกนี้มาเป็นแบบอย่างชีวิตเราทำไม เราควรที่จะยืนหยัดในการที่จะพัฒนาจิตวิญญาณให้สูงขึ้น ยกระดับจิตไปสู่ฐานจิตดาวหกแฉกมนุษย์มงคลนะคะ รักเมตตาอภัย ยินดีอวยชัยสำนึกรู้คุณน่ะ เราควรจะทำตัวเราแบบนั้นดีกว่าไหม โดยที่ไม่เอาพฤติกรรมที่ผู้อื่นกระทำบนความหลงผิดนะคะ บนความไม่รู้เนื้อรู้ตัว บนความที่เขายังเรียนรู้ทางจิตวิญญาณไม่มากพอที่มาทำร้ายเราเนี่ยมาเป็นบรรทัดฐานมาเป็นกรอบหรือว่ามาเป็นกล่องเล็กๆมาใส่หัวใจเราไว้อะมันก็ไม่น่าจะใช่นะคะ ฉะนั้นอย่าไปจดจำความรู้สึกหรือสิ่งที่คนอื่นทำแบบชุ่ยๆอะค่ะ มาปิดโอกาสการทำความดีของเราเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่ได้พัฒนาทางจิตวิญญาณ แล้วก็เราอาจจะไม่ได้เปิดโอกาสให้คนดีๆเขาเข้ามา รวมถึงเราก็อาจจะทำให้พลังงานของตัวเราเองเนี่ยไม่เติบโตในทุกด้านทุกมิติไปด้วยนะคะ ควรที่จะยืนหยัดศรัทธาต่อไป แต่ว่าให้เข้าใจรูปแบบการคิดของตัวเองนะคะ ซึ่งจริงๆถ้าพูดเรื่องนี้มันก็จะลึกลงไปถึงจิตใต้สำนึกเนาะว่าทำไมบางคนถึงเจอคนหลอกลวงซ้ำๆ ทำไมเจอคนไม่จริงใจซ้ำๆ ทำไมเจอคนเอาเปรียบนะคะ เจอมิจฉาชีพซ้ำๆมันก็มาจาก mindset นะคะ มาจากจิตใต้สำนึก ซึ่งอันเนี้ยมันจะไปอยู่ในข้อแรกที่เราคุยกันเมื่อกี้ค่ะ เราต้องรู้จักกลับมาทบทวนตัวเองนะคะ เก็บบทเรียนมาพัฒนา แล้วก็เข้าใจตัวเองให้มากขึ้นด้วย ว่าสิ่งที่เราไปช่วยคนอื่น สิ่งที่เราไปทำดีกับคนอื่น สิ่งที่เรามอบรักและความไว้วางใจให้คนอื่นนั้นน่ะ มันมาจากอะไร แล้วแพทเทิร์นการคิดเราเป็นยังไง ไปแก้ที่ mindset เราจะดีกว่านะคะ เชื่อเหลือเกินค่ะว่าโลกใบนี้มีคนดีๆ มีโอกาสดีๆนะคะ มีสิ่งดีๆอยู่มากมาย ขอให้ใช้ชีวิตไปกับความเบิกบานกับเรื่องเหล่านี้จะดีกว่านะคะ นี่เป็นอีกหนึ่ง EP ที่นำมาฝากกันกับพอดแคสต์ทฤษฎีกลับหลังหัน อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ